นี่มาดูเขาทำอะไรกัน เปลี่ยนฟันเก่าครับไม่ได้เปลี่ยนฟันใหม่
ปวดฟัน
เปลี่ยนฟันเก่า
ฟันเก่าใส่ฟันเก่าครับ
เอาฟันเก่าออกตอกใส่ฟันเก่าเยอะงงไหมนี่ <laughs> จุ้ยงงไหม เอาฟันเก่าออก
ใส่ฟันเก่า
ใส่ฟันเก่า
ไม่งงครับเพราะว่า
เก่าทั้งเก่า
เก่าเก่าเปลี่ยนเก่า
เก่าเปลี่ยนเก่า
ต้องขนาดนี้
โมแน่ไง อันนี้นู้เดี๋ยวน้องดัดทำไมอันนี้
อันนี้เดี๋ยวเรา รีบรวม
เอานั้นออกมาใส่อันนี้
ใส่นู้นใส่คอยจิ้ว
ก็
อ๋อ
อันนี้ของผม
เนาะ
อันนี้จะเป็นก็จิ๋ว เดี๋ยวต้องสีกันจิ๋วใจคิ้วดัก
อ๋อ
เอาฟันในคิ้วมาใส่ฟัน
ฟันวัยรุ่นมาใส่ฟันคนมีอายุอย่างนี้
ถอดฟันเก่าใส่ฟันไปฟันเก่า
<laughs> ถอดฟันเก่าเอาฟันเก่ามาใส่ฟันเก่า เนาะงง สรุปเก่าทั้ง
เอาฟันเก่ารถเก่ามาใส่
สรุปก็เก่านั่นแหละ <laughs> แต่ความยาวแตกต่างกัน นี่เนื้อเทียบกัน ยี่
ใช้ของให้มีประโยชน์เนาะ
นี่ยาวกว่ากันเซนเดียวเอง อันนี้มันก็ยังใช้ได้ตัว
นี่ อันนี้มากัน มาเส้นเอง
มันก็เท่ากันเลย
เวียงเวงแค่มามุมตัวเอง
แล้วแต่
ยาวมาได้มุมไง
แล้วแต่จัดไป เนาะ ฝนประเประประปรายเลยครับ <laughs> ฝนลงเมื่อวานนี่ทำอะไรไม่ได้ รอแดดออกก่อน เอา ฮะ นี่ เจ้า GC เปลี่ยนฟันแต่เช้า ถอดฟันเก่าใส่ฟันเก่า ก็นางงามเช้าๆก็จะเละหน่อยครับฝนลงเมื่อวาน 2-3 รอบ